บ่ายวันหนึ่ง แสนชัยเดินผ่านร้านขายเสื้อผ้าในห้าง เห็นรองเท้าผู้หญิงคู่หนึ่งสวยสะดุดตา เลยคิดในใจ ซื้อไปฝากเมียสักหน่อย แต่พอเดินเข้าไปในร้าน พนักงานสาวก็ยิ้มหวานต้อนรับ รับอะไรดีคะพี่ แสนชัยตอบอย่างมั่นใจ อยากได้รองเท้าผู้หญิงสักคู่ครับ จะซื้อฝากเมีย แต่จำเบอร์ไม่ได้ พนักงานหัวเราะเบาๆ แล้วบอก งั้นพี่ลองนึกถึงขนาดเท้าเมียดูสิคะ พอประมาณไหม แสนชัยเกาหัว ก็พอๆกับเท้าผมนี่แหละ แต่เรียวกว่า พนักงานเลยยื่นเท้าตัวเองให้ดู หรือพี่จะลองจับขนาดเท้าฉันเทียบดูก็ได้ค่ะ เผื่อจะพอจำได้ แสนชัยหน้าแดง มือก็แตะเบาๆ ค่อยลูบลูบคลำคลำ แล้วพูดจริงจัง ประมาณนี้แหละครับ หลังจากขอรองเท้าให้เสร็จ พนักงานสาวถามยิ้มยิ้ม แล้วพี่จะรับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ แสนชัยรีบตอบทันที อยากซื้อยกทองกับกางเกงในให้เมียด้วย แต่จำขนาดไม่ได้เลยครับ จะใช้วิธีเดียวกันกับเรื่องรองเท้าได้ไหมครับ ฮะ
สมศรีกับสมสวยสองเพื่อนซี้เจอกันโดยบังเอิญ หลังจากไม่ได้เจอกันนาน สมศรีถามขึ้นอย่างดีใจ เอ้า สมสวย ไม่เจอกันตั้งนาน เป็นไงบ้างช่วงนี้ สมสวยยิ้มอวดๆ ก็ดีนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย ต้องตามผัว เขาไปเป็นสารวัตรอยู่ต่างอำเภอ สมศรีทำหน้างงทันที เฮ้ย เมื่อปีที่แล้วฉันยังเห็นเธออยู่กับผัวที่เพิ่งติ่งยศหมวดอยู่เลยนะ นี่ขึ้นไปสารวัตรแล้วเหรอ เก่งจัง สมสวยยิ้มหวานก่อนตอบเสียงเรียบๆ อ๋อ ไม่ใช่คนเดิมหรอกจ้ะ ฉันเปลี่ยนผัวแล้ว สมศรีถึงกับตาโต โอ้ยยายนี่ เร็วเกินไปไหม สมสวยหัวเราะเบาๆ แล้วพูดต่ออย่างภูมิใจ ไม่เร็วหรอกจ้ะ ฉันตั้งเป้าไว้แล้ว ปีที่แล้วได้ผัวหมวด ปีนี้สารวัตร ปีหน้าก็เล็งผู้กำกับไว้แล้วจ้า กะว่าจะสะสมให้ครบเซตเลยจ้า
ที่ประเทศอินเดียมีขโมยเยอะมาก รัฐบาลเลยคิดค้นเครื่องจับขโมยอัจฉริยะขึ้นมา วันแรกที่ทดลองใช้ แค่ไม่ถึงวัน จับขโมยได้ 1,000 กว่าคน ข่าวดังไปทั่วโลกเลย ประเทศอังกฤษได้ยินก็สนใจ รีบขอซื้อมาทดลองใช้บ้าง วันเดียวจับได้ตั้ง 100 กว่าคน ถือว่าเครื่องสุดยอดมาก ประเทศไทยเห็นดังนั้นก็ไม่ยอมน้อยหน้า รีบสั่งเข้ามาทดลองทันที พอเปิดเครื่องได้ไม่ถึงครึ่งวัน ปรากฏว่า เครื่องหาย
บ่ายวันนั้นมีงานใหญ่ ประกวดสุดยอดพ่อวัวพันธุ์ดีตำบล คนมาดูกันคึกคัก มีทั้งนักเลี้ยงวัว ชาวบ้าน และแขกผู้มีเกียรติ พิธีกรประกาศเสียงดัง และวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายก อบต. และภรรยา ขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้ชนะ นายกอบต. เดินขึ้นเวทีพร้อมเมีย สีหน้ายิ้มแย้มตามพิธี โฆษกเริ่มประกาศรางวัล รางวัลที่ 3 ได้แก่ วัวทองคำ สามารถผสมพันธุ์ได้วันละสามครั้ง ทันใดนั้น ภรรยาท่านนายกสะกิดแขนผัวเบาๆ แล้วพูดเสียงกระซิบ เห็นไหม เห็นไหม วัวเขายังทำได้ตั้งสามครั้งต่อวัน นายกอบต. กลืนน้ำลายดังเอือก แต่ยังนิ่งไว้ ต่อมาโฆษกประกาศ รางวัลที่ 2 ได้แก่ วัวทองดี ผสมพันธุ์ได้วันละสี่ครั้ง ภรรยานายกสะกิดอีก เห็นไหม เห็นไหม วัวอีกตัวก็สี่ครั้งแน่ ท่านนายกเริ่มเหงื่อซึม แต่ยังยิ้มเกร็งๆ อยู่บนเวที จนถึงรางวัลใหญ่สุด รางวัลที่ 1 ได้แก่ วัวทองเค สุดยอดพ่อพันธุ์ ผสมพันธุ์ได้วันละห้าครั้งเต็ม ภรรยานายกสะกิดแรงขึ้น เห็นไหม เห็นไหม ห้าครั้งเลยนะ นายกอบต. เริ่มไม่ไหว อยากรู้เคล็ดลับบ้าง จึงเอ่ยถามเจ้าของวัวว่า เจ้าวัวทองเคของคุณนี่มันมีเคล็ดลับยังไงแข็งแรง ถึงเก่งขนาดนั้น ผสมได้วันละตั้งห้าครั้ง เจ้าของวัวตอบยิ้มๆ อ๋อ เคล็ดลับง่ายๆ ครับ เปลี่ยนแม่พันธุ์ทุกครั้งครับ นายกอบต. หันกลับมาสะกิดเมียเบาๆ และพูดเสียงกระซิบเสียงเรียบๆ ว่า เห็นไหม เห็นไหม
ในนรกอันมืดมิด วันนี้เป็นวันที่แดรคิวล่าได้ชดใช้กรรมครบตามกำหนด ยมทูตเดินมาพร้อมคทาไฟและพูดเสียงขรึมว่า แดรคิวล่า เจ้าหมดเวรหมดกรรมแล้ว ถึงเวลาไปเกิดใหม่ตามวัฏสงสาร แดรคิวล่าดีใจสุดชีวิต เพราะเบื่อสูบนรกแทนดูดเลือดมานานแล้ว ยมทูตเลยพูดต่อว่า แต่เพราะเจ้าชดใช้กรรมอย่างซื่อสัตย์ ยมโลกจะให้พรเจ้าขอได้สามข้อ ก่อนจะไปเกิดใหม่ แดรคิวล่าคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยว่า ข้อแรก ข้าขอให้มีผิวขาว เนียน จนใครๆ ก็ต้องอิจฉา ยมทูตพยักหน้า ได้ ข้อสอง ขอให้ข้ามีเลือดกินอยู่ตลอด ไม่ขาดไม่แคลน ยมทูตยิ้ม ได้ ข้อสุดท้าย ขอให้ข้าเป็นที่หมายปองของหญิงสาวทั้งโลก ยมทูตหัวเราะเบาๆ แล้วว่า ได้ ตามคำขอ ว่าแล้วก็ตวัดคทาส่งแดรคิวล่าลงไปเกิดใหม่ พร้อมเสียงฟ้าร้องกึกก้อง ตุ่ม เมื่อแดรคิวล่าลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองขาว เนียน ได้อยู่ใกล้เลือดตลอดเวลา แถมยังถูกสาวๆ ทุกวัยแย่งกันถือ แอบซ่อนในกระเป๋าอย่างหวงแหน แดรคิวล่ามองป้ายข้างกล่องแล้วน้ำตาซึม ผ้าอนามัยโซฟี รุ่นซุปเปอร์ซอฟต์ ฮ่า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  ในคืนงานเลี้ยงรุ่น บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ทุกคนต่างพาครอบครัวมาร่วมงานอย่างพร้อมหน้า พิธีกรพูดขึ้นอย่างอารมณ์ดีว่า ขอเชิญบรรดาผัวที่กลัวเมียทุกคน ขึ้นมาบนเวที เพื่อร้องเพลงนี้ให้เมียฟังหน่อยครับ ทันใดนั้น ฝูงชนลุกพรึบ ผัวทั้งหลายต่างพากันขึ้นเวทีแน่นเอียด เหลือเพียงแสนชัยคนเดียวที่ยังนั่งยกแก้วเหล้าอยู่ที่โต๊ะ ไม่ขยับแม้แต่นิด เพื่อนๆเห็นเข้าก็พากันปรบมือให้เสียงดัง สุดยอดเลยว่าไอ้แสนชัย กล้าจริงๆ ไม่กลัวเมียเลย พิธีกรยิ้มแล้วถามขึ้นว่า ขอเคล็ดลับหน่อยครับ ทำยังไงถึงไม่กลัวเมียขนาดนี้ แสนชัยวางแก้วเหล้าลง ก่อนตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่า อ๋อ เมียผมยังไม่ได้สั่งให้ขึ้นไปครับ
เย็นวันนั้น แสนชัยเข้าไปอาบน้ำนานผิดปกติ เกือบครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ออกมา นายนาเริ่มใจคอไม่ดี กลัวผัวจะเป็นลมในห้องน้ำเลยตะโกนถามเสียงหลงไปว่า คุณเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมอาบน้ำนานจัง แสนชัยตอบกลับมาจากในห้องน้ำเสียงอู้อี้ว่า ไม่เป็นไรจ้ะแค่มีปัญหานิดหน่อยกับแชมพูนายนาเลยถามกลับอย่างร้อนใจ หาแชมพูไม่เจอหรอ เสียงผัวตอบกลับมาอย่างมั่นใจว่า ไม่ใช่ เจอแล้ว แต่มันเขียนว่าสำหรับผมแห้ง นายนางงๆ เลยถามต่อว่า อ้าว แล้วไงล่ะ แสนชัยตอบเสียงจริงจังสุดๆ ผมเทน้ำใส่หัวไปแล้ว ถึงเพิ่งเห็นฉลาก เขาบอกให้ใช้ตอนผมแห้ง ตอนนี้ก็เลยต้องรอให้มันแห้งก่อนค่อยสระได้ แล้วก็พูดต่ออย่างหน้าตาเฉยว่า ถ้าอีกครึ่งชั่วโมงยังไม่แห้ง คุณช่วยเอาพัดลมมาเป่าหัวผมหน่อยนะ เดี๋ยวคืนนี้จะได้ไม่สระแน่ๆ
เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากคืนเข้าหอสุดหวานชื่น สมสวยเจ้าสาวคนสวยแห่งหมู่บ้าน ก็รู้สึกมึนหัว หน้ามืดคล้ายจะเป็นลม เดินตัวโยกออกจากบ้าน จูงมือสามีมาหาหมอประจำหมู่บ้าน คุณหมอเห็นเข้าก็ถามด้วยความห่วงใย อ้าว คุณสมสวย เป็นอะไรหรือครับ หน้าซีดเชียว สมสวยตอบเสียงอ่อน ไม่รู้สิคะหมอ ตั้งแต่ตื่นมาก็รู้สึกปวดหัว หน้ามืด เหมือนจะอาเจียน หมอก็เลยตรวจชีพจร วัดความดัน แล้วขมวดคิ้วพูดเบาๆว่า ดูจากอาการแล้วน่าจะเกิดจากการกินยาเกินขนาดนะครับ สมสวยเบิกตากว้าง ฮะ ยาเกินขนาดหรอคะ หมอยิ้มอ่อนและถามต่อว่า ช่วงนี้คุณกินยาอะไรอยู่หรือเปล่า สมสวยตอบด้วยเสียงใสๆ ก็มีแค่กินยาคุมค่ะหมอ หมอพยักหน้า อ๋อ แล้วยาคุมที่กินนี่ กินถูกวิธีไหมครับ สมสวยยิ้มมั่นใจสุดๆ ถูกค่ะคุณหมอ ดิฉันกินตามที่ฉลากบอกทุกอย่างเลยนะคะ เมื่อคืนเราเพิ่งเข้าหอ จัดหนักไปหน่อย ที่ฉลากเขาบอกว่าครั้งละ 1 เม็ด เมื่อคืนดิฉันก็กินไป 10 เม็ด ไม่ขาดไม่เกินค่ะ
บ่ายวันหนึ่งที่บ่อจระเข้หลังโรงงาน มีเสียงฮือฮาและผู้คนมุงดูกล่องพัสดุสำคัญของบริษัท ที่ดันตกลงไปในบ่อจระเข้พอดี ผู้จัดการประกาศเสียงดังว่า ใครเอากล่องพัสดุขึ้นมาจากบ่อได้ จะได้ขึ้นเงินเดือน พร้อมโบนัสพิเศษ 2 เท่า สิ้นเสียงประกาศ มีชายหนุ่มคนหนึ่งไม่รอช้า กระโดดลงน้ำดังตู้ม เขาลอยตัวว่ายเข้าหากล่องพัสดุในขณะที่จระเข้พยายามโผล่หน้ามาเหมือนจะทักทาย แต่ชายหนุ่มก็เอื้อมมือคว้ากล่องได้พอดี ว่ายเข้าฝั่งอย่างเหนื่อยหอบ ผู้คนปรบมือให้เสียงดังลั่น ชายหนุ่มยิ้มแห้งๆ ดีใจสุดๆ ที่ได้เงินเดือนเพิ่มและโบนัสพิเศษ 2 เท่า ก่อนจะตะโกนออกมาเสียงดังๆ ใคร ใครถีบกูวะ
เช้าวันหนึ่ง เปียกเด็กชายตัวแสบประจำห้อง เดินเข้าห้องเรียนมาสายกว่าปกติ ครูเห็นก็เรียกไว้ทันที เปียก ทำไมวันนี้มาสายอีกแล้วลูก ไปทำอะไรมาหรือ คือลุงข้างบ้านเขาทำเงินหายครับครู ตั้ง 500 นะครับ ครูได้ยินก็ยิ้มปลื้ม ครูบอกว่า อ๋อเหรอ หนูเลยช่วยลุงเขาหาใช่ไหม เก่งมากเลยลูก แบบนี้ต้องชม เป็นเด็กดีจริงๆ เปียกก็ยิ้มภูมิใจ ใช่ครับครู ผมช่วยหานานเลย ลุงเขาหากันตั้งนานก็ยังไม่เจอ ครูบอกว่า แล้วสุดท้ายเจอไหมลูก เปียกก็บอกว่า ไม่เจอครับครู เพราะผมเหยียบไว้ครับ ฮ่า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 
เช้าเช้าวันหนึ่ง สมศรีกับสมสวย สองเพื่อนซี้นั่งจิบกาแฟคุยกันอยู่หน้าบ้าน สมสวยถามขึ้นด้วยความสงสัย นี่สมศรี ฉันเห็นผัวเธอเลิกสูบบุหรี่ได้จริงเหรอ เก่งจัง สมศรียิ้มภูมิใจ ของจริงจ้ะ เธอรู้ไหม ฉันใช้วิธีเด็ดเลยนะจะบอกให้ สมสวยตาโต ยังไงเหรอ บอกหน่อยสิ ฉันจะเอาไปใช้กับผัวฉันบ้าง สมศรีหัวเราะเบาๆ แล้วเล่าฟังอย่างภูมิใจ ก็ตกลงกันว่าถ้าอยากสูบบุหรี่ต้องทำการบ้านก่อนถึงจะสูบได้ สมสวยฟังแล้วถึงกับหัวเราะ อุ๊ยตาย แบบนี้ก็วันละหลายม้วนเลยสิ สมศรีพยักหน้า แรกๆ นี่วันละห้าหกม้วนแน่ เหนื่อยแทบแย่เลย แต่ก็ฟินนะ สมสวยหัวเราะกิ้ง แล้วหลังๆ ล่ะ สมศรีถอนหายใจ หลังๆ เหลือวันละม้วนสองม้วน แล้วเขาก็เลิกขาดเลย สมสวยทำหน้างง อ้าว แล้วตอนนี้ไม่สูบเลยเหรอ สมศรียิ้มเจือนๆ แล้วตอบเสียงเรียบแต่จิกขำ ไม่สูบเลยจ้ะ ฉันนี่สิ ยังถือไฟแช็กรอจุดให้ทุกคืน แต่ไม่ได้จุดสักที ฮ่า
เช้าวันจันทร์อันแสนสดใส
แต่ไม่สดสำหรับไอ้จ่อย เพราะทันทีที่มาถึงบริษัท เจ้านายสาวก็เรียกเข้าห้องประชุมเสียงดังลั่น "จ่อย เข้ามานี่เดี๋ยวนี้" แล้วก็บ่นตั้งแต่ประตูยังไม่ปิด "งานอาทิตย์ที่แล้วก็พัง งานวันนี้ก็เข้างานช้าอีก ฉันต้องพูดอีกกี่ครั้งถึงจะเข้าใจฮะ" ทั้งดุ ด่า บ่น ยาวเป็นชั่วโมง แต่ตลอดเวลานั้น ไอ้จ่อยนั่งนิ่งเหมือนพระประติมากรรม ไม่เถียง ไม่พูด ไม่สบตาแม้แต่นิด เจ้านายสาวเริ่มหงุดหงิด "นี่ ไม่คิดจะตอบคำถามหรือแก้ตัวอะไรสักหน่อยเหรอ" ไอ้จ่อยถอนหายใจเบาๆ แล้วตอบเสียงเรียบว่า "เมียผมสั่งไว้ครับ ว่าห้ามพูดกับผู้หญิงสวยๆ" เท่านั้นแหละครับ เจ้านายสาวที่เมื่อครู่ยังตาเขียวปัด อยู่ดีๆ ก็หน้าแดง ยิ้มบางๆ ขึ้นมาทันที น้ำเสียงอ่อนโยนลงแบบผิดหูผิดตา "อ๋อ งั้นไปทำงานต่อเถอะจ่อย" ไอ้จ่อยยกมือไหว้ "ขอบคุณครับ" แล้วเดินออกจากห้องไปด้วยรอยยิ้มเล็กๆ แต่ยังไม่ทันพ้นประตู ได้ยินเสียงเจ้านายพูดเบาๆ ตามหลังว่า "ปากหวานแบบนี้ ถึงเมียจะสั่งไว้ แต่ก็พูดกับฉันบ่อยๆ ก็ได้นะจ่อย"
คุณนายวัย 50 คนหนึ่ง เดินเข้าไปหาหมอด้วยอาการป่วยรุมเร้า หมอตรวจอยู่นานก่อนถอนหายใจแล้วพูดเบาๆ ว่า "คุณนาย จากผลตรวจทั้งหมด หมอเกรงว่าคุณจะอยู่ได้ไม่เกิน 6 เดือนนะครับ" คุณนายได้ยินถึงกับช็อก ใจเต้นแรง คิดในใจ 6 เดือนเองเหรอ แล้วสมบัติฉันจะยกให้ใครล่ะ ด้วยความตกใจและโมโหสุดขีด คุณนายเลยชักปืนยิงหมอตายคาที่ ผลสุดท้าย คุณนายโดนจับ ศาลสั่งจำคุก 20 ปี คุณนายได้ฟังคำตัดสินปุ๊บ กลับยิ้มแฉ่ง แล้วตะโกน "ไชโย" ลั่นศาล ผู้พิพากษายังงงเลย ถามกลับว่า "ศาลตัดสินจำคุก 20 ปี ทำไมถึงดีใจขนาดนั้นล่ะคุณนาย" คุณนายตอบหน้าตายว่า "ก็ดีใจสิคะ ตอนเจอหมอ หมอบอกอยู่ได้แค่ 6 เดือน แต่พอมาศาล ศาลให้ตั้ง 20 ปี ได้เพิ่มมาตั้ง 19 ปีครึ่ง ใครจะไม่ดีใจล่ะคะ"
เย็นวันหนึ่ง แสนชัยนั่งจิบเหล้าเบาๆ อยู่หลังบ้าน ลมพัดเอื่อยๆ พอให้ได้คิดถึงชีวิตคู่ที่ผ่านมานานหลายปี มือก็เปิดกระเป๋าเอกสารเก่าๆ หยิบทะเบียนสมรสออกมาดู แล้วทำหน้ายิ้มๆ นายนาผู้เป็นเมียเห็นผัวนั่งยิ้มมองทะเบียนสมรสก็แอบดีใจในใจ คิดว่า เอ๊ะ ผัวเรานี่ก็ยังมีมุมโรแมนติกอยู่บ้างนะ เธอเลยเดินเข้าไปใกล้ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า
เราก็อยู่กินกันมาก็ครึ่งชีวิตแล้วนะพี่แสนชัย เห็นพี่มองทะเบียนสมรสแล้ว ยิ้มแบบนี้เมียปลื้มเลย แสนชัยทำหน้ายิ้มกริ่ม แต่พูดเสียงเรียบๆว่า อืม นั่นสิ ข้าก็นั่งดูอยู่ตั้งนาน ดูยังไงก็ไม่เห็นมีวันหมดอายุเลยว่ะ นายนาทำหน้างง อะไรของพี่ แสนชัยพูดต่อพร้อมยกแก้วเหล้าขึ้นจิบอีกอึก ข้าเอาขึ้นมาดูจะดูว่ามันหมดอายุนานหรือยัง จะได้ไปต่อทะเบียน ถ้าข้าต่อแพง ข้าว่าปล่อยให้มันขาดไปเลยก็ดี <laughs> ฮ่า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  นายนาถึงกับตาเขียว ปากก็สวนกลับทันที ไอ้ผัวโง่ ทะเบียนสมรสน่ะ มันไม่มีวันหมดอายุหรอก เขาไม่ระบุไว้ในนั้นหรอก ว่าแล้วก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงประชดจัดเต็มว่า เขาจะระบุวันหมดอายุไว้ในใบมรณบัตรของเองต่างหาก แถมต่อให้ฟรีด้วย ไม่ต้องเสียสตางค์สักบาท แสนชัยถึงกับสำลักเหล้าไอแคกแคกแล้วหัวเราะแห้งๆ เออ ข้าขออยู่แบบต่ออัตโนมัติก็แล้วกันเมียเอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> รับฟังเรื่องเล่าสนุกๆ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ